สวัสดีค่ะ จะเริ่มต้นยังไงดีก่อน มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ใครเป็นเหมือนเราบ้าง คือ เรื่องของเรื่อง เราเป็นคนที่หมายถึงบ้านที่บ้านนะคะ มีแก๊สปิกนิกสีส้ม ขนาดก็ประมาณ 15 โลป่ะหรือไงไม่แน่ใจนะ ศัพท์เราเพราะว่าบางครั้งเราไม่ค่อยถนัดเรื่องห้องครัว แล้วพอดีเราเปลี่ยนแก๊ส แล้วที่แก๊สมันก็จะมีหัวแบบ เหมือน safety อ่ะ คือดูมันจะมีไมค์มันจะมีแบบเหมือนเป็น ไมค์ดูว่าแก๊สหมดหรือไม่หมดอ่ะบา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 ประมาณนี้นะ เสร็จมันก็ อ๋อมันก็จะมีกลุ่มปุ่มเล็กๆให้เพื่อว่าให้ล็อกคือไม่ให้เวลาเราเปิดแก๊สนะถึงจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่คือมันจะล็อก safety ไว้ให้อันนี้ศัพท์คือ ศัพท์ ทาง แก๊สเขาอธิบายให้เราฟังแล้วก็ฟังฟังฟังเสร็จ มีเมื่อกี้สดๆร้อนๆเมื่อกี้สดๆร้อนๆคือทุกสิ่งอย่างในข้อมูลนี่คือเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์นะแล้วเรากลับมาคิดได้ ติด โทรไปคือเราไม่เข้าใจว่าทำไมแก๊สเราหมดนะข้องใจมาตั้งหลายหลายรอบละ วันนี้ต้องเอาให้ได้จับผิดให้ได้ทำไมแก๊สถึงหมด โทรไปเพราะมันจะมีวันที่ไว้ว่าเราโทรไปหาใครมันจะไม่มีวันที่เขียนไว้วันนี้วันที่เท่านี้3 วันที่แล้วเราเพิ่งสั่งแก๊สไป ปรากฏเรามาทำกับข้าวเปิดเท่าไรแก๊สก็ไม่ติด ความโมโหพุ่งปุ๊ด โทรไปหาร้านแก๊ส พี่คะ ไม่ทราบว่าทำไมแก๊สของพี่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมแก๊สที่ร้านพี่มันหมดเร็วมาก เขาบอกว่าหมดเร็วหรือยังไงครับเราก็บอกหนูเพิ่งใช้โทรของพี่มา3 วันเองแล้วหนูก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะหนูยืนยันยังไงก็ได้ก็แล้วแต่ว่าหนูไม่ค่อยได้ใช้แก๊สแต่ทำไมถึงแก๊สถึงหมด จนก็คือคำพูดเราพูดเยอะมากจนร้านแก๊สบอกว่า เอาอย่างนี้ไหมครับถ้าหนูคิดถ้าทางคุณคิดว่าเรามีปัญหาอะไรคุณลองเอากิโลชั่งดูไหมว่ามันตามที่จำนวนที่เขาซื้อขายให้เราหรือเปล่า ความที่ว่าเขาพูดงี้ปุ๊บ คอนฉันก็คิดจะ เฮ้ยทำไมคุณพูดอย่างนี้วะแล้วก็บอกเราก็ย้อนบอกว่าพี่ละ หนูไม่สามารถจะซื้อกิโลมาเพื่อจะสร้างแก๊สได้นะคะว่าคุณให้ ตามจำนวนที่พูดหรือเปล่า แล้วก็คือใจเต็มที่นะเยอะเลเวลนี่สูงมากหมายถึงตัวเรานะตัวเราแต่ทางร้านเขาก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะเพราะว่าเขาอาจจะเจอลูกค้าหลายเคสอาจจะเป็นเคสสไตล์เรานี้ก็มีอะไรเงี้ย ปุ๊บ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 เขาจะบอกว่าไม่เป็นไรครับน้องครับใจเย็นนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ แก๊ส พนักงาน